ครับ เป็นการแข่งขันโอเพ่นนะครับ ชิงเงินรางวัลนะครับ เนื่องจากวันนี้วันเกิดพี่เอฟนะครับจัดแข่งขันโอเพ่นขึ้นนะครับ ลูกนี้บังฟัดเข้าไปเพื่อจะป้องกันตัวแล้วก็ยังไงครับโอ้โหกันดีครับ เพราะทีมนี้มีดีกรีทีมชาติทั้งคู่นะครับส่วน น้องแก๊ปเสื้อ ทีมจี สมหมายโลจิสติกก็เป็นทีมชาติชุดปัจจุบันนะครับ ชุดซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งของ sweet home เป็น อดีตเยาวชนทีมชาติที่ได้แชมป์ ที่บ้านเรานะครับ บังฟัดเข้าไปลูกนี้กันดีครับลูกนี้เป็นไงครับเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนลูกนี้สวยงามนะครับหน้าเป้านะครับแล้วบังฟัดเหลืออีกใบหนึ่งครับ ถ้าลูกนี้สมมุติว่าตีแล้วแก่นออกนี่หมูหกครับ
หมดเลย เขาตีมันกระเจิงเลย
เอาละครับลูกนี้น้องโบกี้นะครับอดีตเยาวชนทีมชาตินะครับ ที่ได้แชมป์มาแล้วในชุดนั้นนะครับ ลูกนี้น้องโบกี้จะตีลูกนี้ครับ น้องจะเป็นคนสมาธิดีมากเลยครับไม่รีบร้อนเลย แล้วน้องก็ตรงนั้นอีกแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โคตรจะมันนะครับตอนนี้2 คะแนนอยู่แล้วครับ เฮ้ยโบกี้ตีดีจริงๆครับวันนี้ครับแล้วก็หมึกก็ตีตามได้ด้วยนะครับ แสดงว่าน้องแอบไปซ้อมมาแล้วครับ ปกติน้อง สวัสดีครับเสียงของเปตองครับลูกนี้บังฟัดจะเข้าไปตัดแต้มนะครับ เสีย2อยู่นะครับ วันนี้แต้มอยู่4 เท่านะครับ เพิ่งเล่นใน3 ไม้4 เท่าครับ ลูกนี้บังฟัดเข้าไป แล้วลูกนี้ยังไงครับบังฟัดก็เข้าเปลี่ยนจนได้ครับโอ้โหแม่เจ้าลูกนี้เปลี่ยนกันได้ยังไงก่อน มันเป็นไปได้แล้วนะครับแต่โบกี้ก็จะต้องตีเพื่อจะรับ2